นะครับแต่คดีนี้ก็จำเป็นนะครับก็ทำงานร่วมกับทางส่วนกลางแล้วก็โดยเฉพาะภาคเจ็ดนะครับ โดยท่านศาลเนี่ยเป็นคน ช่วยปฏิปต่อเรื่องราวนะครับการตรวจของเราเดี๋ยวสไลด์ไปเลยนะครับ ก็เราโฟกัสหลักๆในประเด็นที่ผู้ต้องหาจะสู้เพราะว่าไซยาไนด์มันมี ทั้งในธรรมชาตินะครับแล้วก็อยู่ในรูปแบบของก๊าซ แล้วก็รูปแบบของสารสังเคราะห์นะครับตัวที่ใช้ในการ ก่อคดีเนี่ยก็คือตัวสังเคราะห์โดยเราจะโฟกัสไปที่โพแทสเซียมไซยาไนด์เป็นหลัก นะครับแล้วก็ปิดประเด็นในด้วย ในธรรมชาติเนี่ยก็มีได้นะครับก็จะเป็นช่องทางที่ ทนายเขาใช้ต่อสู้นะครับแล้วก็ในรูปแบบของก๊าซก็มีได้เช่นกันแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เข้าถึงก็คือขวามือของท่านก็คือ เค ซี เอ็น นะครับสไลด์ถัดไปครับ ตัวเทคนิคที่เราใช้เนี่ยนะ ด้วยตัวอย่างเยอะมากนะครับแล้วก็ทำงานแข่งกับเวลา เราต้องการความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือนะฮะก็เลยใช้ทั้งหมดสามเทคนิค ในการสกรีนเบื้องต้นก่อนก็ใช้เลเซอร์รามานนะครับซึ่ง เรามีเครื่องมือนี้อยู่นะมีอยู่ไม่กี่ที่นะฮะก็จะมีที่ ศุลกากรด้วยนะครับในการตรวจสอบสินค้า เถื่อนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะในการสกรีนหลังจากนั้นก็มาใช้ เทคนิคเดียวกันกับที่ทางโรงพยาบาลตำรวจหรือโรงพยาบาลรามาใช้ก็คือ Headspace ซึ่งตัวนี้จะวัดได้ในระดับ พี พี เอ็ม นะครับทีนี้การสืบของตำรวจนะฮะที่จะน็อตไปเป็นผู้ช่วยพนักงานเนี่ย เขาจะต้องสืบให้ได้ทั้งหมดเลยนะว่าไอ้กระป๋องไซยาไนด์สีแดงฝาแดงเนี่ยนะครับไปใช้ที่ไหนบ้าง ซึ่ง คนร้ายก็จะทิ้งร่องรอยนะครับซึ่งบางร่องรอยนะก็จะทิ้งไว้น้อยมากนะครับก็เลยจำเป็นต้องใช้เทคนิคที่สามช่วยก็คือ ion chromatography ซึ่งตัวนี้ตรวจได้ในระดับ พี พี บี นะครับก็คือลึกมากนะครับ ผลก็เป็นตามนี้นะครับขึ้นสไลด์นะครับข้อมูลบางอย่างยังบอกไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ให้ดูนะครับเครื่องมือทั้งหมด โดยเราจะโฟกัสไปที่ เค ซี เอ็น เป็นหลักเพราะ เค ซี เอ็น ก็คือโพแทสเซียมไซยาไนด์ก็คือสารตัวเดียวกับที่ เขาตรวจเจอกระปุกตัวนั้นนะครับ ทีนี้ตัวที่เราตรวจเนี่ยนะฮะเลื่อนขึ้นมานิดนึงครับ นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของไอออนที่ เราตรวจจับนะครับเราจะตรวจจับทั้งตัวไอออนไซยาไนด์ลบ ซึ่ง มีทั้งในเลือดนะฮะก็เป็นวิธีการเดียวกันกับ ที่โรงพยาบาลรามาเขาตรวจนะครับแล้วก็ ตรวจจับตัวโพแทสเซียมบวกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสองตัวเนี่ยมา matching กันเนี่ยมันก็คือ เค ซี เอ็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ หนีไม่พ้นนะครับบางเทคนิคก็จบตั้งแต่ Headspace นะครับบางเทคนิคก็ใช้ Ion Chromatography ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะพิสูจแล้วก็มัดแน่นนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าสารที่เจอเนี่ยก็คือโพแทสเซียมไซยาไนด์ ไม่ใช่โซเดียมไซยาไนด์ไม่ใช่ไฮโดรเจนไซยาไนด์หรือไม่ใช่ไกลโคไซด์ที่เป็นไซยาไนด์ นะครับซึ่งตัวนี้ก็ว่าจะพยายามปิดจุดอ่อนนะครับสไลด์สุดท้ายครับ ตัวอย่างที่เราได้รับทั้งหมดนะครับก็ทั้งตอนแรกเนี่ยเกือบสี่ร้อยตัวอย่างแต่ว่าสกรีนทั้งหมดแล้วที่ ทางพทนะส่งมาก็คือสามร้อยยี่สิบแปดตัวอย่างนะครับก็พบผลที่เป็นบวกทั้งหมดยี่สิบสามตัวอย่างในอัตราส่วนความเข้มข้นต่างๆกันครับในส่วนของเราก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับอันนี้ก็เป็นปูพื้นความรู้เรื่องเอ่อเรื่องไซยาไนด์นะครับนะเพื่อจะทำให้ สื่อได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบนะครับนะเดี๋ยวจากนั้นต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับเรื่องของการเชื่อมโยงพยานหลักฐานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกราบเชิญท่านพลโทอิทธิพลอาชญประดิษฐ์นะครับผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับกราบเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสำหรับสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน นะครับ ของเราได้ลงพื้นที่ทั้งหมด แปด จังหวัดนะครับ ตรวจไปทั้งสิ้นก็ เก้าร้อยสี่ รายการนะครับ ใช้ศูนย์ในการตรวจทั้งหมด สาม ศูนย์นะครับ มีศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลางนะครับที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน สี่ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน เจ็ด นะครับ ทั้งหมดก็แบ่งได้ว่าศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลางเนี่ยตรวจทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสอง รายการนะครับ ส่วนศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่เนี่ยมีแค่จังหวัดเดียวที่อุดรนะครับ แปด รายการนะครับ อีกอันนึงก็คือศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดนะครับ ตรวจทั้งสิ้นเนี่ยห้าร้อยยี่สิบสี่ รายการนะครับ รวมทั้งสิ้นก็คือ เก้าร้อยสี่ รายการนะครับ ในการตรวจทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผลการตรวจ ถือว่า สามารถใช้ในรูปคดีได้ทุก อย่างมั่นใจนะครับรวมรวมถึงพยานหลักฐานที่เก็บในที่เกิดเหตุที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่ เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ยนะครับ ทำให้มั่นใจได้ว่าดำเนินคดีกับ นางสาวสรารัตน์หรือแอมได้นะครับ ส่วนผลการตรวจเนี่ยเราคงไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าจะใช้เป็นข้อต่อสู้ในในในชั้นศาลได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ